ເນາະ ຄັນຂ້ອຍໄດ້ນັ່ງຕັ້ງຢູ່ສະມາຊິກສະພາແห่ງຊາດ ຂ້ອຍຈະເວົ້າ ໜຶ່ງ ເລື່ອງການຄໍຣັບຊັນເນາະ ສອງ ເລື່ອງການເບິ່ງນັກຕ່າງປະເທດມາລົງທຶນ ສາມແມ່ນ
มีหนุ่มลาวคนหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์สมาชิกสภาแห่งชาติลาว หรือว่าผู้แทนราษฎรในสภาลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเก้าโมงเช้าวันหยุดทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมีหนุ่มลาวคนหนึ่ง ใจถึง ใจกล้านะครับ อันนี้คือชื่นชมนะ อยู่ในสปปลาว ได้ทำคลิปออกมาวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ สมาชิกสภาแห่งชาติลาว หรือว่าผู้แทนราษฎรในสภาลาว ว่าต้องปฏิรูปประเทศแบบไหน อันนี้คือแสดงความคิดเห็น เดี๋ยวลองไปฟังความคิดเห็นหนุ่มลาวนะครับ
ເນາະ ຄັນຂ້ອຍໄດ້ນັ່ງຕັ້ງຢູ່ສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ຂ້ອຍຈະເວົ້າ ໜຶ່ງ ເລື່ອງການຄໍຣັບຊັນເນາະ ສອງ ເລື່ອງການເບິ່ງນັກຕ່າງປະເທດມາລົງທຶນ ສາມແມ່ນການໃຫ້ປະຊາຊົນເຮົາມີປາກມີສຽງເນາະ ປາກໄດ້ໄອດັງ ສີ່ແມ່ນຢາກປະຕິຮູບໃຫ້ລະບົບອ່າກົນຈັກຂອງປະເທດລາວເຮົານີ້ ປະຕິຮູບລະບົບອ່າສື່ມວນຊົນນີ້ເນາະ ເລື່ອງຮ້າຍເລື່ອງດີເລີຍໃຫ້ປະເທດເຮົາຮັບຮູ້ໝົດເນາະ ພາຍຄອມຊັນເຮົາອອກໄປປະເທດເຮົາ ແນວນັ້ນແມ່ການປະຕິຮູບປະເທດລາວ ອັນນີ້ເຂົາໄປອອກແຮງງານຢູ່ຕ່າງປະເທດເນີ້ຍ ເຮົາບໍ່ຮູ້ນຳ ເຮົາບໍ່ຮູ້ນຳ ແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າຖືກບໍ່ ເອີ ຂ້ອຍເປັນກໍໄດ້ສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ຂ້ອຍວ່າຕົງໄຫນເນາະ ແມ່ນບໍ່ລະ ຂ້ອຍກໍແມ່ນປະຊາຊົນລາວຜູ້ໜຶ່ງ ຂ້ອຍມີສິດອອກຄຳຄິດຄຳເຫັນຕາມລັດຖະທຳມະນູນເຮົາກຳນົດເອົາໄວ້ ຄັນສຸເຈົ້າຍັງໃຊ້ກົດໝາຍເຮົາຖືກຕ້ອງ ແມ່ນບໍ່ລະ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือหนุ่มสปปลาว ฟังสำเนียงการพูด ก็น่าจะอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาว อ่าท่านไหนที่ฟังเข้าใจไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง หนุ่มลาวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขามีโอกาสได้เข้าไปนั่งอยู่ในสภา ไปนั่งอยู่ในสภาลาวเนี่ย เขาจะปฏิรูปประเทศลาว ปฏิรูปสื่อในประเทศลาวเนี่ยคือต้องกล้านำเสนอความจริงให้สังคมรู้ เกิดอะไรขึ้นในสปปลาวต้องกล้านำเสนอ อ่าทุกวันนี้เขาเปรียบเสมือนว่าสื่อในประเทศลาวเนี่ย ยังปิดบังข่าวบางข่าว บางทีก็ไม่กล้านำเสนอ อ่า ต้องผ่านกระทรวงวัฒนธรรม ต้องมีการคัดกรอง เห็นไหมครับ สื่อในประเทศลาวส่วนมากก็จะไม่มีคนสนใจ แม้กระทั่งคนในสปป.ลาวเองก็ไม่อยากจะดูนะครับ ชอบปิดข่าว อ่า ไม่อยากนำเสนอ เดี๋ยวมันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ยวุ่นวายนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะพูดถึงเรื่องปัญหาการโกงการคอร์รัปชัน แล้วก็ดูแล อ่า ดูนักธุรกิจต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในสปป.ลาวเนี่ย นะครับ ประมาณว่าคือให้ความสำคัญ อ่า เรื่องกฎหมายในสปป.ลาวเนี่ยมันต้องเอื้ออำนวยให้กับนักธุรกิจต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนหมายถึงจากทั่วโลกนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้คือกฎหมายในสปป.ลาวเนี่ย เอื้ออำนวยให้ตั้งแต่นักธุรกิจจีนนะครับ อันนี้คือคุณสังเกตไหมครับ ในสปป.ลาวเนี่ย ต่างชาติสามารถ เช่าสัมปทานที่ดินในสปป.ลาวได้ถึง เก้าสิบเก้า ปี ขึ้นอยู่กับรัฐบาลลาว แล้วก็สามารถซื้อที่ดินในประเทศลาวได้ ต้องซื้อกับรัฐบาลเป็นคนจัดสรรให้เท่านั้น อันนี้คืออำนาจทั้งหมด ก็คือทรัพย์สมบัติทั้งหมด ที่ดินทั้งหมดในประเทศลาวเนี่ย รัฐบาลลาวสามารถขายให้ต่างชาติได้ ไม่สามารถซื้อกับประชาชนได้ แม้ประชาชนมีโฉนด มีโฉนดที่ดินก็แล้วแต่ อันนี้ต้องซื้อกับรัฐบาลจะเป็นคนจัดสรรให้ อันนี้คือหนุ่มลาวคนนี้ผมว่าความคิดไอเดียเขาเนี่ย อ่า ดีนะ ชื่นชมนะครับ ที่เขากล้าหาญออกมาวิพากษ์วิจารณ์ อ่า ประธาน ไอ้ วิพากษ์วิจารณ์สมาชิกสภาแห่งชาติลาว หรือว่าบรรดาสสในสภาลาวนะครับ เพราะว่าคิดว่านะหนุ่มลาวคนนี้ก็ ก็อาจจะคิดแหละว่าการประชุมสภาในลาวแต่ละครั้งส่วนมากก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องการโกงการคอร์รัปชันมากนะครับ เน้นการประชุม อ่า เรื่อง อื่นมากกว่านะครับ อ่า เรื่องงบประมาณนั่นนั่นนี่นี่ แล้วก็ทางรัฐบาลลาวก็ มีแต่โฆษณามากกว่านะครับ โฆษณาว่าประเทศลาวนี่จะพ้นทุกข์จะเจริญปีนั่นปีนี่ ก็คือพูดไปเรื่อยๆ แต่ว่าผลงานเนี่ยมันไม่มี นะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ ในสปป.ลาวทุกวันนี้การถูกไล่ที่เนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะ ประชาชนในนครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้พูดเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยถูกไล่ที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าแน่นอนนะครับ เวียงจันทน์ก็คือเป็นเมืองหลวงของสปป.ลาว นักธุรกิจโดยเฉพาะนักธุรกิจจีนต้องการที่จะต้องการหาที่ทำเลที่ดีๆใจกลางเมือง ประชาชนจะอยู่ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ถึงเวลาที่รัฐบาลให้สัมปทานกับคนจีนปุ๊บ มันก็ต้องถูกไล่ที่ ประชาชนไม่มีที่ไปก็ต้องใช้ อ่ากฎหมายหรือว่ามาเฟียก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นลงคลิปเมื่อก่อนใช่ไหมครับ อ่าไล่ประชาชน อ่าเก็บของหนีเลยนะครับ ไม่ได้สนใจ อันนี้คือสิ่งการที่ลาวเนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบสำหรับผมก็เหมือนกันนะ ลาวนี่ต้องปฏิรูปหลายอย่างมากๆ การศึกษาเนี่ยก็สำคัญ กฎหมายเนี่ยต้องปฏิรูปใหม่ ในสปปลาว เรื่องการโกงการคอร์รัปชันเนี่ยคือมันฝังรากลึกมานี่ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว นะครับ มันมีการโกงการคอร์รัปชันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ในสปปลาว แล้วโกงแบบน่าเกลียดมากเลยนะ ในในประเทศลาวอ่ะ คุณคิดดูนะครับ การเหลื่อมนะครับ เรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมลาวเนี่ยโหบ้านคนรวยนี่รวยแบบ รวยแบบไม่มีใครตรวจสอบเลยอะรวยเห็นเห็นว่าค้ายาบ้ายาเสพติด แต่มันทำอะไรกันไม่ได้ เพราะว่าคนที่มีอำนาจในสปปลาวส่วนมากคือจะทำผิดกฎหมายซะเอง เรื่องยาบ้ายาเสพติดธุรกิจสีเทาเนี่ยคือขึ้นชื่ออยู่แล้ว มีแต่ถามหน่อยว่าใครขายส่วนมากที่ถูกจับได้ หรือว่าคนในหมู่บ้านต่างๆในสปปลาวเขาก็รู้ว่าครอบครัวนี้ เป็นตำรวจเป็นทหาร ขายยาบ้ายาเสพติดลูกหลานญาติพี่น้องรวยกันทุกคนมันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ในเมื่อประชาชน ไม่ได้เป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายแล้วจะเอาทำอะไรกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ นะครับเรื่องธุรกิจสีเทาในสปปลาวนี่เยอะ ปราบปรามไม่ได้ครับ ทุกวันนี้คนจีนเข้ามาลงทุนในสปปลาวเพิ่มขึ้นเนี่ย คิดดูนะครับว่าคนจีนที่เข้ามาเนี่ย ยิ่งไม่มีการตรวจสอบขนาดประเทศไทยมีการตรวจสอบเข้มงวดกว่าสปปลาวนะ ยังคนจีนยังถูกจับบ่อย พวกที่ธุรกิจสีเทาถูกปราบในประเทศไทยใช่ไหมคิดดูว่าในลาวนะครับการปราบปรามธุรกิจสีเทานะครับไม่ได้จริงจังเหมือนที่ประเทศไทยด้วยซ้ำ มันยิ่งเยอะขนาดไหน บางคนนะครับไม่รู้ทำธุรกิจอะไรในสปปลาวนะครับ แต่บ้านนี่สองสามหลัง อันนี้คือถ้าเป็นประเทศไทยก็คือไม่มีคุกใส่อะนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีการจับกุมกันอย่างน้อยนะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับกับความคิดหนุ่มลาวคนนี้นะฮะที่กล้าชื่นชมในหัวจิตหัวใจนะครับ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็โชคดีนะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ